ส้มนะคะ วิธีการแกงเดี๋ยวค่อยดู กันทีหลังนะคะ วันนี้ครู วรรณจะมาแนะนำวิธีการปอก มะรุม ที่เราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแกงค่ะ เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูวรรณอีกแล้วนะคะ ในช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้ครูวรรณจะมาแนะนำการเตรียม วัตถุดิบในการปรุงอาหารอย่างหนึ่งนะคะ เป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็รู้จักบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ อันนี้เรียกว่ามะรุมนะคะ มะรุม ใช้ ทำอาหารได้ค่ะ อาหารที่จะทำก็คือ แกงส้มหรือว่าแกงคั่วส้มนะคะ ทีนี้วันนี้ครูวรรณจะมาแนะนำวิธีการปอกมะรุมนะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับแกงค่ะ มะรุมบ้านเรามี2ชนิดนะคะ ชนิดแรกเรียกว่ามะรุมข้าวเจ้าค่ะ ลักษณะของมันเปลือกมันจะแข็งกระด้างค่ะ กินแล้วไม่อร่อยค่ะ และอีกชนิดหนึ่งเรียกว่ามะรุมข้าวเหนียวนะคะ เป็นมะรุม ที่เนื้อของมันจะนิ่มนะคะ กินอร่อยค่ะ มะรุมที่ครู จะ แกะ หรือปอกในวันนี้นะคะ เป็นมะรุมข้าวเหนียวค่ะ ควรจะแกง คั่วส้มนะคะ วิธีการแกงเดี๋ยวค่อยดู กันทีหลังนะคะ วันนี้ครู วรรณจะมาแนะนำวิธีการปอก ง่ายๆนะคะ เราจะปอกเปลือกเขียวๆนี้ออกให้หมดนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการปอกกันเลยค่ะ ได้มะรุมมาแบบนี้นะคะ เราจะตัด <coughs> หัวออกแล้วก็ ดึงมาแบบนี้นะคะ ดึงมา ทีนี้มันจะมีเขียวๆติดอยู่นะคะ เราสามารถใช้ ที่ปอกผลไม้ปอกได้ค่ะ มันก็จะไวขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดนะคะ เราก็จะได้มะรุม ที่ปอกเปลือกเรียบร้อย ค่ะ แบบนี้ มาดูไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่เอาที่ปอกผลไม้ก็ได้ค่ะ ใช้มีดนี่นะคะ ปอกค่ะ เราจะปอกส่วนที่มันเขียวๆนี่ออกให้หมดนะคะ เพื่อมะรุมของเราจะได้สะอาดน่ากินค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาหั่นเราจะหั่นยาวๆนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรากิน เราจะกินเฉพาะเนื้อในมันนะคะ เราจะกัดแล้วก็ลูดค่ะ กัดแล้วก็ลูด ถ้าสั้นก็จะดึงลูดไม่ถนัดนะคะ ถ้าสั้นๆเราก็ใส่ปากเคี้ยวไปค่ะ แล้วก็คายชานของมันออกมานะคะ การแกงส้มนั้น จะแกงแบบใส่กะทิ หรือไม่ใส่กะทิก็ได้นะคะ ถ้าใส่กะทิเราจะแกงเรียกว่าแกงคั่วส้มค่ะ แต่ถ้าไม่ใส่กะทิเราจะเรียกว่าแกงส้มนะคะ ปอกง่ายค่ะ รวดเร็วค่ะ มะรุมเราจะเรียกเป็นฝักนะคะ ฝักนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ฝักใหญ่ไม่ใช่จะแก่นะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะ ควรจะมาดูนะมันอ่อนจริงหรือไม่ นี่ค่ะ เราจะเอาข้างในมันเลยก็ได้นะคะ แกะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มีดฝานนะคะ เอาเปลือกแข็งๆออกค่ะ อันนี้ไม่แก่นะคะ ยังนิ่มอยู่เลยค่ะ ถ้านิ่มนี่แสดงว่ายังอ่อนอยู่ค่ะ เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้เนื้อในแบบนี้นะคะ เคี้ยวง่ายๆ ไม่ต้องเปลือกออกภายหลังนะคะ นี่ค่ะ ทั้งเม็ดและเนื้อกินได้ เคี้ยวได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาเปลือกออก หรือจะใช้มีดปอกผลไม้นี่ก็ได้ค่ะ ปอก ต้องมีดคมๆนะคะ มันจะติดนะคะค่อนข้างติดค่ะ ถ้ามีคมๆก็จะไม่ติดนะคะ นี่ค่ะได้เนื้อแล้ว ฝักใหญ่มากเลย ถ้าแก่มันจะแข็งนะคะอันนี้ไม่แข็งค่ะ ยังนิ่มอยู่นะคะ ถ้าแก่ข้างนอกจะแข็งแล้วก็เป็นเส้นๆนะคะ แบบนั้นกินไม่ได้ค่ะต้องทิ้งค่ะ แบบนี้ยังนิ่มอยู่ค่ะ เราจะตัดเป็นท่อนแล้วมาปอกทีหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวควรจะปอกให้หมดนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ถ้าฝักเล็กๆแบบนี้จะแกะง่ายนะคะ ตัดหัวแล้วก็ดึง ออก เห็นได้ว่ายังมีสีเขียวๆอยู่นะคะ แต่ว่าสีเขียวติดแบบนี้ก็สามารถแกงได้นะคะบางคนเขาก็กินได้ค่ะ แต่บางคนก็อยากให้มันไม่มีสีเขียวเลยเราก็ใช้มีด ออกนะคะออก เกาออก ใช้มีดเกาออกให้หมดนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ มะรุม สำหรับแกง ปอกง่ายค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าหม้อหนึ่ง เราก็ใช้มะรุมไม่กี่ฝักนะคะอย่างวันนี้ควรใช้มะรุมแค่15ฝักเองนะคะ การแกงก็แกงใส่ พวกปลาเค็ม หรือว่าเนื้อเค็ม หรือว่าหมูเค็มก็ได้นะคะ เนื้อหมู หรือปลาเค็ม ปลาหมึกเค็ม หอยเค็มอะไรแบบนี้ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ เพราะเราไม่เน้นกินปลา หรือว่าเนื้อสัตว์นะคะ เราจะเน้นกินที่ มะรุมเนื้อมะรุมนะคะ กับน้ำแกงค่ะ ความอร่อยอยู่ที่น้ำแกงกับเนื้อมะรุม เดี๋ยวครูวรรณจะแกงให้ดูนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ มะรุมที่ครูวรรณมาปอกให้ดูในวันนี้นะคะ เป็นมะรุม ของครูวรรณเองค่ะครูวรรณปลูกไว้1ต้นนะคะ จริงๆปลูกไว้มากกว่านี้ค่ะ แต่มันตายค่ะ เหลือต้นเดียวนะคะ บางพันธุ์ก็ จะฝักยาวนะคะ บางพันธุ์ก็ฝักสั้นค่ะ บ้านครูวรรณนี่ฝักไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ บางบ้านนะคะ ฝักยาวมากเลยค่ะ ยาวสัก2 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็นิ่มด้วยค่ะ เขาก็จะขายนะคะ10 ฝัก 10 บาทค่ะ แต่ถ้าปอกขายนะคะ ก็จะน้อยกว่านั้นค่ะ จำนวนฝักก็5 ฝักค่ะ 10 บาทนะคะปอกขาย เสร็จแล้วค่ะ นี่คือชิ้นส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วนะคะ เราจะทิ้งนะคะ และนี่คือ มะรุม ที่เราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแกงค่ะ เป็นไงคะสะอาด น่ารับประทาน ควรจะแกงในวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ควรจะใส่ถุงและแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ไว้แกงพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ